สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอรถพ่วงมา วิ่งลูกรังพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูว่าจะเทตรงไหนครับ โอเคมาเทตรงนี้พอดีครับพี่น้อง โอ้เก็บไม่จอดแล้วพี่น้อง ไปดูกันครับพี่น้อง หอนกันทั้งนั้นครับ รถแถวนี้ครับ เดี๋ยวไปโบกรถก่อนเนอะพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ครับถอยมาแล้วครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้หัวลากครับ ก็มาลงลูกรังครับ ยังไม่ได้ ระดับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต้อง มาถ่ายคลิปเราก็ต้องโบกรถช่วยเขาก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็ มาถ่ายคลิปกับทีมงานนะครับ เราก็ต้องช่วยงานทีมงานด้วย ไม่ใช่มาถ่ายอย่างเดียวครับพี่น้อง บางทีมันก็ไม่ไหวครับ ยกแล้วยกแล้วพี่น้อง ยกแล้วยกแล้ว เราดูก่อนครับว่าหมดอ่ะ ไปไป โอ้เหลืออีกไม่เยอะครับพี่น้อง นิดเดียวครับอีกนิดเดียว ก็ติดสายไฟก่อนครับ เหลือไม่เยอะครับ ติดสายไฟข้างบนก่อนครับพี่น้อง คันนี้ก็รีแมป เหมือนกันครับคนไหลเหมือนกันครับ พอพอพอ เลี้ยวอะไรพี่ เลี้ยวหน่อยเดียว ขึ้นเลยครับขึ้นเลย พอ ไปเลย หมดแล้วครับ หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วครับหมดแล้ว ปากนกแก้วจะงับไหมนี่ โอ้ปากนกแก้วไม่งับเลยพี่น้องติดดินครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไป ทำความสะอาดเองน่าจะเข้าก็ไม่เข้าลึกเท่าไหร่ครับ พอไปปลายเนี่ย ควันโอ้ฝุ่นเยอะ สาวพี่น้องสาว สาวสาวพี่น้องสาว นี่พี่น้องถอยมาแล้ว เจ้าหม้อใหญ่มาแล้วครับ หม้อใหญ่มาแล้ว ฝุ่น เอกเอก เอกพอ ยกแล้วยกแล้ว โอ้ เป็นการเทเสร็จเรียบร้อยครับโอ้เจ้าหม้อใหญ่ ไปแล้วเทเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปพี่น้อง นี่36คันหล่อครับพี่น้อง36คันหล่อมาแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่หม้อครับวิ่งรถใครนี่ คันนี้คุ้นๆ คันนี้คุ้นๆโอ้ลูกพี่ใหญ่เอง นี่อัดกองเลยพี่น้อง หล่อครับรถหล่อ เดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่งครับที่หล่อกว่านี้พี่น้อง โอ้เสียงเทอร์โบพี่น้อง ลูกสามคันหมดครับบริษัท สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ แก้ว เสียงเทอร์โบอย่างโหด นี่สับสองถอดลูกแล้วพี่น้องถอดลูกกัน อันนี้ก็จัดริมแบบเหมือนกันครับ จัดเต็มเหมือนกัน ฮ้อนจัด ฮ้อนจัดแล้วพี่น้อง นี่โอ้ ฝุ่น เฮ้ยเจ้ารอตัวลูกเฮ้ยเจ้ารอตัวติดเครื่องแล้วพี่น้องดูเฮ้ย ดูพี่น้อง จะรอตัวถอยแล้วพี่น้อง ดูครับ จอดอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง นี่เจ้าหม้อใหญ่มาแล้ว แจ๋ว โอ้ฝุ่น เยอะเลยพี่น้อง เฮ้ยมีแต่ขาจับแต่หายไปไหนนี่ เจอแต่ขาจับแต่ว่าแต่หายนี่ คนหล่อไอ้คนหล่อ หลังเต่าจัดเต็มครับพี่น้อง โอ้บัตเตอร์นี่ต้องจัดใหม่แล้วนะเสี่ยพีทนะ ดูมันออกเลยพี่น้อง หนักแน่นมากครับเสียงตีท้ายนี่ หนักแน่น นี่ คนขับต้องเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเข้ารถ เดี๋ยวตกใส่รถเขาครับเดี๋ยวความยากจะมาบังเกิดเนาะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องไปแล้วครับ มาแล้วสุดหล่อเรามาแล้วพี่น้องสุดหล่อเรามาแล้ว หล่อเรามาแล้ว บ๊ายบายครับลาไปด้วยเจ้า360ทั้งหลายแหล่ครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ